พลังแห่งจิตใจ 20 ประโยคเสริมสร้างความแข็งแกร่งภายใน ฉันเข้มแข็งกว่าที่คิด และฉันจะผ่านทุกอุปสรรคไปได้ ทุกความท้าทายคือโอกาสในการเติบโต ฉันเลือกที่จะเป็นนายของชะตาชีวิตตัวเอง ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นบทเรียนที่มีค่า ฉันมีความอดทนและความพยายามที่จะไปถึงเป้าหมาย ฉันกล้าที่จะออกจากคอมฟอร์ทโซนเพื่อพัฒนาตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์และเป้าหมายของตัวเอง ฉันมีพลังที่จะลุกขึ้นใหม่ได้เสมอ ไม่ว่าจะล้มกี่ครั้ง ฉันเลือกที่จะมุ่งเน้นกับสิ่งที่ควบคุมได้ และปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ฉันพร้อมเผชิญกับความกลัวและก้าวผ่านมันไป ฉันมีความยืดหยุ่นและปรับตัวได้ดีในทุกสถานการณ์ ฉันเรียนรู้จากอดีตอยู่กับปัจจุบัน และมองไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ ฉันมีพลังที่จะเปลี่ยนความฝันให้เป็นความจริง ฉันเลือกที่จะมีทัศนคติเชิงบวกต่อทุกสถานการณ์ ฉันมีความกล้าหาญที่จะยืนหยัดในสิ่งที่เชื่อ ฉันมีความมั่นคงทางอารมณ์และจิตใจ ฉันเป็นผู้สร้างความสุขและความสำเร็จในชีวิตของตัวเอง ฉันมีพลังที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในชีวิต ฉันเชื่อในศักยภาพไร้ขีดจำกัดของตัวเอง ฉันแข็งแกร่งพอที่จะเผชิญกับทุกสิ่งที่ชีวิตนำมา นี่ไม่ใช่แค่คำพูดสร้างแรงบันดาลใจ แต่เป็นคำสัญญาที่คุณให้กับตัวเอง คำสัญญาว่าจะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวคุณเอง เริ่มต้นวันใหม่ด้วยพลังแห่งคำพูดเหล่านี้ และดูสิว่าชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร จงจำไว้คุณแข็งแกร่งกว่าที่คิด คุณกล้าหาญกว่าที่เชื่อ และคุณมีพลังมากกว่าที่จินตนาการ ขอให้วันนี้และทุกๆวันของคุณ เต็มไปด้วยพลังแห่งความแข็งแกร่งและความเชื่อมั่นในตัวเอง ขอให้คุณโชคดี สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปของเราในวันนี้ หวังว่าคำคมดีๆที่เราได้แชร์กันในวันนี้จะสร้างแรงบันดาลใจและพลังให้กับทุกๆคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องคำพูดดีๆ เพื่อไม่พลาดคำคมและเรื่องราวดีๆที่เราจะนำมาฝากในคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ